มาดูเรื่องของประกันโควิดกันบ้างต้องยอมรับว่าตั้งแต่มีการระบาดรอบใหม่นี้หลายคนก็เร่งแห่ไปซื้อประกันกันเยอะเลยแต่ที่สำคัญที่แตกต่างจากช่วงที่ผ่านมาคือนอกจากการซื้อประกันจะเยอะแล้วยอดการเคลมประกันโควิดก็เยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่าต้องยอมรับว่ารอบนี้เราเห็นว่ามีผู้ติดเชื้อแต่ละวันเนี่ยถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับความพร้อมเองถ้าไปดูในฝั่งของบริษัทประกันเองเขาจะมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนหลังจากที่ถ้ามีคนเนี่ยมาแห่เคลมประกันเยอะๆแบบนี้นะฮะเดี๋ยววันนี้เราคงต้องมาร่วมพูดคุยกันด้วยนะครับกับท่านเลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยคุณสุทธิพลทวีชัยการครับคุณสุทธิพลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณกันนิกาคุณอัชวินสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะท่านเลขาคะโควิดระลอกใหม่มีการเคลมประกันไปเท่าไหร่แล้วคะตอนนี้ค่ะ
ครับก็ถ้าเทียบกับตัวจำนวนกรมธรรม์นะครับ
ค่ะ
คือจำนวนกรมธรรม์ณขณะนี้มันสูงขึ้นมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเทียบ ปลายเดือน ธันวา
ครับ
ปีที่แล้วกับเดือนเมษาเนี่ยยอดมันโตขึ้น
ค่ะ
ค่อนข้างเยอะนะเพราะว่าของปีที่แล้วเนี่ย
อืม
สิ้นปีเนี่ยมันประมาณ 10.29 ล้านฉบับนะครับแล้วพอมาช่วงเดือนเมษาเดือนเดียวยังไม่ครบยังไม่ได้สิ้นเดือนเมษาเนี่ยไปถึง
ค่ะ อืม
13.81 ล้านฉบับนะครับคราวนี้ถ้าเรามาเทียบจำนวนที่มีการเคลมเนี่ยถ้าเคลมเนี่ย
ค่ะ
ในช่วงของธันวาคม 63 เนี่ยยอดเคลมประมาณ 77.330 ล้านบาทนะครับ
ครับ
แต่ในเดือน เมษายนซึ่งนับถึงวันที่ 22 เมษายนเนี่ย เป็นยอดเคลมประมาณ 195.07 ล้านก็ถือว่าเทียบกันแล้วเนี่ยโตขึ้นถึง
ค่ะ
153% นะครับ
ครับ
แต่ว่าเทียบกับในส่วนของตัวเคลมหรือยอดค่าสินไหมทดแทนเนี่ยกับตัวเบี้ยประกันที่ได้รับคือเบี้ยประกันเนี่ย ประมาณ ถึงเดือนถึงประมาณ 22 เมษายน 64 เนี่ย
ค่ะ
ก็คือ 5.92 พันล้านนะครับประมาณ
ค่ะ
5,900 กว่าล้านนะครับเพราะฉะนั้นณขณะนี้ไอ้ตัวยอดเคลมกับตัว เบี้ยประกันที่ได้รับเนี่ยยังถือว่ายอดเคลมยังน้อยอยู่นะครับแต่ถามว่ามีการเติบโตไหมยอดเคลมก็มีการเติบโตค่อนข้างเยอะ
อ๋อ ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องจับตามองเนี่ยก็คือ การเคลมประกัน นะครับการให้บริการพี่น้องประชาชนที่มีการซื้อประกันโควิดรวมถึงประกันแพ้วัคซีนโควิดเนี่ยมีปัญหาอะไรหรือไม่นะครับซึ่งทางสำนักงานคปภ.เนี่ยเราก็
ค่ะ
เป็นห่วงนะครับแล้วก็ต้องการที่จะดูแลพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่ ก็มีการตั้งคณะทำงานเฉพาะกิจเพื่อคุ้มครองสิทธิประโยชน์ของพี่น้องประชาชน
ค่ะ
ด้านการประกันภัยในสถานการณ์โควิด -19 นะครับ
ค่ะ
และจากที่ข้อมูลเรื่องของการเคลมประกันในปีที่ผ่านมาเนี่ยนะมียอด การเคลมประกันเข้ามาที่ส่วนกลางเนี่ย169 เรื่อง
ครับ
ส่วนภูมิภาค 196 เรื่องก็รวม 365 เรื่องนะครับประเด็นที่ ข้อร้องเรียนเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นกรณีที่ผู้เอาประกันภัยไม่ได้รับกรมธรรม์
ค่ะ
หรืออาจจะได้รับกรมธรรม์ล่าช้าเนื่องจาก ช่วงนั้นนะครับรวมถึงขณะนี้เนี่ยการซื้อประกันภัยโควิดเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะดำเนินการโดยทางซื้อทางช่องทางออนไลน์พอคนซื้อไปจำนวนเยอะบริษัทส่งกรมธรรม์ไปไม่ทันนะครับ
ค่ะ อา
ซึ่ง เรื่องของการแก้ไขเปลี่ยนแปลงกรมธรรม์ก็ดีการยังไม่ได้รับกรมธรรม์ก็ดีเนี่ยพอปัญหาเหล่านี้เข้ามาเนี่ยทางสำนักงานคปภ.เราได้บริหารจัดการนะครับและช่วยเหลือดูแลพี่น้องประชาชนก็สามารถที่จะยุติเรื่องร้องเรียนทั้งหมดได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับใน ปีนี้นะฮะข้อมูล การร้องเรียนประกันตั้งแต่ 1 มกราคม 64 จนกระทั่งถึง 23 เมษายน 64 เนี่ยมีเรื่องร้องเรียนเข้ามา 13 เรื่องนะครับ
ครับ
มีที่ส่วนกลาง 12 เรื่อง
ค่ะ
ส่วนภูมิภาค 1 เรื่อง
ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วเป็นกรณีของการขอต่อ กรมธรรม์
ค่ะ
แต่ต่อไม่ได้เพราะว่าติดต่อกับตัวแทนไม่ได้ นะแล้วก็ยังมีปัญหาว่าซื้อกรมธรรม์แล้วยังไม่ได้รับกรมธรรม์
อ๋อ ค่ะ
นะครับอีกเรื่องนึงเป็นเรื่องที่บริษัทไม่ได้รับทำประกันเพราะว่าดูจากคุณสมบัติของผู้ประกันภัยอยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะครับซึ่ง
ค่ะ
ครับ
ทั้ง 13 เรื่อง ทางศูนย์เฉพาะกิจของเราเนี่ยได้ดูแลนะครับแล้วก็สามารถที่จะยุติเรื่องร้องเรียนไปแล้วเพราะฉะนั้นก็อยากให้พี่น้องประชาชนสบายใจได้ว่าณขณะนี้เนี่ยเรื่องของการถ้าซื้อประกันโควิดแล้วปัญหาเรื่องการเคลมก็ดีหรือปัญหาการดูแลต่างๆเนี่ยนะทางสำนักงานคปภ.เนี่ยก็ดูแลพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่ครับ
ครับท่านเลขาครับการที่คนมาขอเคลมประกันพร้อมๆกันเยอะๆแบบนี้ในฝั่งของบริษัทประกันเองเขาก็มีกระแสเงินที่เพียงพอถูกต้องไหมฮะตอนนี้
ครับเพราะว่า สิ่งที่เราได้ดำเนินการเนี่ยก็คือเราเองเนี่ยจะมีเรื่องของการ
ครับ
ตรวจสอบฐานะความมั่นคงทางการเงินของบริษัทประกันภัยนะครับซึ่งจะต้องเพียงพอและก็เป็นไปตามข้อกำหนดของสำนักงานคปภ.ซึ่งวิธีการที่เราทำเนี่ยนอกจากเราจะดูมอนิเตอร์ในส่วนของการขาย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะครับเรื่องของ Market Conduct ต่างๆแล้วก็ดูแลพี่น้องประชาชน แล้วก็ดูว่ามันจะมีประเด็นปัญหาไหมจากในส่วนของบริษัทประกันภัยแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราจะมีการทดสอบที่เขาเรียกว่าทดสอบภาวะวิกฤต
อ้อ
นะครับหรือ stress test
ค่ะ
ก็คือเราเอาตัวเลขต่างๆเนี่ย ที่สะท้อนถึงเรื่องไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่อาจจะเกิดจากภัยพิบัติโรคระบาดภัยธรรมชาติต่างๆเนี่ยแล้วให้บริษัทประกันภัยเขาทำการทดสอบภาวะวิกฤตนะครับแล้วดูว่ามันไปกระทบต่อฐานะความมั่นคงทางการเงินหรือไม่ปีที่แล้วเนี่ยเราได้ทำการทดสอบโดยเอา
ค่ะ
สถานการณ์เนี่ย เราสมมติฐานว่าสถานการณ์ร้ายแรงเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ก็จากปีที่แล้วเนี่ยนะปลายปีของปีที่แล้วเนี่ยฐานะความมั่นคงของบริษัทประกันภัยของประเทศไทยเนี่ยอันนี้ยังดีอยู่นะครับสำหรับปีนี้เนี่ยขณะนี้กำลังทดสอบ
ค่ะ อืม ค่ะ
นะก็เชื่อว่าณข้อมูลณขณะนี้จากตัวเลขต่างๆเนี่ยสถานการณ์มันอาจจะการเคลมอาจจะมากกว่าปีที่ผ่านมาแต่ว่าเรื่องตัวเรื่องของเบี้ยประกันที่เข้ามานะครับแล้วก็ถ้าหากว่าสถานการณ์ในขณะนี้เนี่ยยังไม่บานปลายมากวัคซีนเข้ามาอะไรเข้ามาเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็ยังมองในแง่ดีนะครับว่าจะไม่กระทบต่อเรื่องของความสามารถของบริษัทประกันภัย ในการจ่ายค่าสินไหมทดแทนขณะเดียวกันเนี่ยต้องเรียนว่าบริษัทประกันภัยเองเนี่ยเวลาเขาขอความเห็นชอบเรื่องแบบกรมธรรม์ประกันโควิดเนี่ย
ค่ะ
อืมครับ
เขาขอหลายแบบ
ค่ะ
เขาก็จะประเมินอยู่ตลอดเวลาว่าโอเคถ้าสมมติว่าอย่างยกตัวอย่างเช่นประกันแบบขายดีเจอจ่ายจบ
อืม
นะถ้าสมมติว่าเกิดคนเป็นโควิดเยอะๆแล้วเขากำลังเขาไม่พอที่จะไปจ่าย
อืมครับ
ค่าเคลมในส่วนนี้เนี่ยเขาก็จะปรับลดจะเห็นว่าเดิมทีเดียวมันจะมีเยอะสมมุติว่าถ้าเกิดว่าเป็นโควิดเจอจ่ายจบจ่าย
ค่ะ
100,000 บาทตอนนี้
อืม
รู้สึกว่าจะเหลือประมาณ 50,000 บาทอย่างนี้เป็นต้นบางบริษัทก็ไม่ได้ขายในส่วนนี้ไป
ค่ะ
แต่ว่า
อ้อ
จากดูที่บริษัทประกันภัย ในการที่กับมีเรื่องของผลิตภัณฑ์เรื่องของประกันภัยโควิดเนี่ยในหลายๆบริษัทยังมีอยู่ครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็น่าจะพี่น้องประชาชนน่าจะอุ่นใจได้ครับ
ค่ะท่านเลขาทีนี้พูดถึงประกันนะคะนอกจากประกันโควิดแล้วประกันที่เพิ่มขึ้นมาก็คือประกันการแพ้วัคซีนนะคะซึ่งตอนนี้ความคืบหน้าเนี่ยมันมียอดซื้อมากน้อยขนาดไหนแล้วคะและการครอบคลุมเนี่ยมันครอบคลุมพี่น้องประชาชนที่เขาซื้อมากขนาดไหนคะ
ใช่ครับ ครับก็ขณะนี้เนี่ยก็ ที่ดูแล้วเนี่ยมันจะออกมาหลายรูปแบบนะรูปแบบหนึ่งก็คือเขาจะแถมมา
ค่ะ
หรือจะพ่วงมาพร้อมกับประกันโควิด
อืมครับ
ค่ะ
นะครับอย่างยกตัวอย่างเช่นสมมุติเราซื้อประกันโควิดแล้วสมมุติเราจะต่อเราก็อาจจะได้รับข้อมูลว่าโอเคคุณอาจจะซื้อแบบนี้แล้วมีในส่วนของประกันการแพ้วัคซีนโควิดเข้ามาด้วยเนี่ยอาจจะซื้อไหมนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องเรียนว่าก็
อา
ดู ขึ้นอยู่กับเรื่องของพี่น้องประชาชนเรื่องของความเสี่ยงเช่นบางคนจะฉีดวัคซีนโควิดถูกไหมฮะ
ค่ะค่ะ
อืมครับ
ก่อนฉีดต้องทำก่อนฉีดปุ๊บก็ไปซื้อประกันโควิดแล้วก็พ่วงเรื่องของประกันแพ้โควิดนะครับซึ่งขณะนี้มีหลายบริษัทก็สมนาคุณแถมไป
อืม
อืมๆ
ครับ
บางบริษัทก็จะมีทางผลิตภัณฑ์เฉพาะเรื่องของการแพ้วัคซีนโควิดโดยเฉพาะเลย
ค่ะ
ซึ่งจากที่เราดูเนี่ยพวกที่ซื้อไปแบบประเภทเฉพาะ ประกันภัยแพ้วัคซีนโควิดเนี่ยตอนนี้ประมาณ อยู่ประมาณ 40,000 กว่าฉบับที่ขายไป
อืมครับ
นะครับแต่คาดว่าพอมันมีการฉีดวัคซีนมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยก็คาดว่ายอดในส่วนของประกันการแพ้วัคซีนโควิดก็จะสูงขึ้นครับ
ค่ะ
ครับท่านเลขาครับขอถามถึงค่าใช้จ่ายนะครับในการรักษาพยาบาลโควิดนะครับคือรัฐบาลเองก็ประกาศนะครับว่าเดี๋ยวจะช่วยออกค่าใช้จ่ายให้แต่หลายกรณีก็มีค่าใช้จ่ายที่เป็นส่วนเพิ่มขึ้นมาถ้าเรามีการทำประกันโควิดหรือว่าประกันสุขภาพไว้มันจะครอบคลุมค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ไหมฮะ
อันนี้จะเป็นเรื่องที่ดีครับเพราะว่า
ค่ะ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของประกันโควิดมันจะมีหลายแบบถูกไหมครับมันจะมีแบบประเภทจ่ายเป็นเงินก้อนก็มี
ค่ะค่ะ
ครับ
ก็คือจ่ายพูดง่ายๆว่าเจอจ่ายจบเนี่ยก็คือเจอโควิดปั๊บก็จ่ายเป็นเงินก้อนแล้วก็ในแพ็กเกจเองเนี่ยก็จะมีบางอันก็จะมีค่าปลอบขวัญ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็คือพอเป็นปั๊บนะมีจ่ายค่าปลอบขวัญเป็นเงินก้อนเลย
อืม
นะบางกรณีเนี่ยก็มีเรื่องของค่าชดเชยรายวัน
ครับ
ค่าชดเชยรายวันหมายความว่าถ้าท่านเป็นโควิดแล้วเข้ารับการรักษาพยาบาลรัฐบาลดูแลถูกไหมครับแต่ว่าการ
ค่ะ
ชดเชยที่ท่านเนี่ยไม่ได้ไปทำงานอาจจะสูญเสียรายได้เนี่ยประกันภัยก็จะมีค่าใช้จ่ายตรงนี้เขาก็จะกำหนดเป็นโอเควันละเท่าไหร่ไม่เกินกี่วันอันนี้ก็จะไปเสริมนอกจากนั้นเรื่องของค่ารักษาพยาบาลค่ารักษาพยาบาลเนี่ยปกติแล้วเนี่ยเขาจ่ายตามที่จ่ายจริง
อืม ค่ะ
อืม
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่ารัฐบาลจ่ายไปแล้วยังมีค่าใช้จ่ายส่วนที่เกิน
ครับ
แล้วก็อยู่ในวงเงินของประกันเนี่ยประกันก็จะไปรับผิดชอบดูแลในส่วนนี้เพราะฉะนั้นก็ทำถ้าเกิดมีการทำประกันโควิดด้วยก็จะเสริมในส่วนที่รัฐบาลดูแลครับ
อืมๆ ค่ะคือแล้วแต่เงื่อนไขที่เราซื้อว่าเราซื้อกรมธรรม์ว่าประกันภัยประเภทไหนถูกต้องไหมคะท่านเลขา
ถูกต้องครับเขาก็จะมีแพ็กเกจเยอะมากเลย
เออ ค่ะค่ะ
ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกเพราะว่า ผมก็ไปดูไปเปรียบเทียบดูของแต่ละบริษัทก็จะมีเงื่อนไขที่น่าสนใจแตกต่างกันไปถ้าคุ้มครองเยอะเบี้ยประกันก็สูงครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับท่านเลขาครับอีกหนึ่งคำถามนี้ก็ถามกันมาเยอะเหมือนกันว่าตัวประกันโควิดเนี่ยมันครอบคลุมในส่วนของคนที่ต้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลสนามด้วยไหมฮะ
ครับตรงนี้เนี่ยเราก็เป็นห่วงนะครับเพราะว่าเดิมทีเดียวเนี่ยเราคุมเฉพาะผู้ป่วยในที่ไปได้รับการรักษาในโรงพยาบาล
ครับ
ค่ะ
พอมีเหตุการณ์นี้ขึ้นมาก็มีการบูรณาการกับทางสมาคมประกันภัยทั้งฝั่งชีวิตฝั่งวินาศภัยและผมในฐานะนายทะเบียนเนี่ยก็ออกคำสั่งนายทะเบียนที่
ค่ะ
16/2564 และคำสั่งนายทะเบียนที่ 17/2564 ซึ่งให้ในกรณีที่พี่น้องประชาชนเนี่ยถูก
ค่ะ
refer ถูกโรงพยาบาล
อืม
refer ไปนะครับยังโรงพยาบาลสนามหรือ hospital
ค่ะ
ในส่วนที่เป็นไปตามประกาศของกระทรวงสาธารณสุขให้ถือว่าเป็นผู้ป่วยในและก็สามารถเคลมประกันโควิดได้ครับ
ค่ะยืนยันว่ารักษาตัวที่โรงพยาบาลสนามสามารถเคลมเงินประกันได้นะคะท่านเลขาอันนี้เราต้องย้ำชัดๆ
ได้ครับอันนี้ต้องเป็นกรณีที่เป็นไปตามประกาศของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ค่ะ ค่ะสุดท้ายท่านเลขาอยากให้ย้ำเตือนหน่อยก่อนที่พี่น้องประชาชนจะซื้อประกันภัยโควิดต้องคำนึงถึงเรื่องอะไรบ้างคะ
ครับก็ดูเงื่อนไขของกรมธรรม์นะครับถ้าท่านเป็น โควิดแล้วเนี่ยซื้อประกันไม่ได้นะฮะเขาไม่จ่าย
อืม
อืมค่ะ
ครับ
หรือถ้าท่านซื้อประกันแล้วเนี่ยถ้าเป็นช่วงเป็นติดเชื้อเป็นโควิดในช่วง14
ค่ะ
วันนะครับตรงนี้ประกันไม่จ่ายเขาถือว่าเป็นช่วงระยะเวลารอคอยเพราะฉะนั้น
อืม
อันนี้ดูเงื่อนไขให้ดีๆเลือกกรมธรรม์ที่เหมาะสมกับท่านและถ้าเกิดท่านสงสัยต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สายด่วนคปภ. 1186 หรือที่
ค่ะ
LINE Chatbot คปภ.รอบรู้ @OIC Connect ครับผม
ค่ะ ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณนะคะ
ได้ครับ ขอบพระคุณครับ
ครับด้วยความยินดีครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ